สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม เวลาอัดก็ประมาณ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ไปดูใน Time Frame Day กันเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานเนี่ย เป็นแท่งเทียน อยากลงเนาะ ปิดเต็มแท่งเลย แล้วก็สอดคล้องกับก่อนหน้าเนาะที่เป็น rejection phase นะครับ แต่ว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยเรามองไว้ว่า ใน สาม แท่งนี้เนาะ หนึ่งแท่ง สอง แท่ง สาม แท่งเนี่ยเขาเป็น three white soldier นะครับ มันเป็น bullish มันเป็น bullish เนาะ มันเป็นฝั่งขึ้นนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือเขาขึ้นไปติดที่แนวต้านพอดีนะครับ ตรงนี้ แล้วเขาขึ้นไม่ได้ ผมก็บอกว่าถ้าแท่งสีแดงเนี่ยมันปิดอย่างนี้เนาะ ปิดเป็นเข็มขึ้นไปเนี่ย มันมันอารมณ์อยากกลับตัวเนาะ มันมีการกิน liquidity ใช่ไหมแล้วก็กลับตัวลง ก็เลยมองการย่อก่อน แต่ว่ามองย่อไม่ได้ลึกขนาดนี้นะ ก็มีมองมองไว้แถวๆนี้เหมือนกันว่าแนวสำคัญ แต่ว่า ก็ไม่คิดว่าจะลงมาเร็วขนาดนี้เนาะ ลืมไปเมื่อวานมีข่าวนะครับ ก็ผลักดันให้ราคาลงได้เยอะเนาะ ก็อาจจะตีความเรื่อง เงินเฟ้อสูงขึ้นทำให้เฟดอาจจะคงดอกเบี้ยสูงๆอย่างเงี้ยต่อไปอีกเนาะ ก็จะ cut จะ rate cut ลำบาก ก็กดดันทองคำเนาะ แต่ว่ามันลงมาที่ไหนล่ะ มันลงมาที่แนวรับนะที่เรามองไว้นี่แหละ ก็คือเป็น เป็น demand ที่มันเป็น hidden demand นะครับ ฝั่งขึ้นเนาะตรงเนี้ยเป็น demand แต่ว่ามันเป็น hidden นะ เรามีมุมมองทองคำไว้ใน time frame เล็กเหมือนกันว่าในโซนนี้น่าสนใจ ก็ลงมาแล้วเราก็rebound แล้วเนาะ แต่ประเด็นคือ ที่ต้อง proof กันก็คืออย่างนี้ ถ้าเอาวิชาแท่งเทียนเข้ามาช่วยไกด์นะครับ เราจะบอกว่าแท่งสีเขียวเนี่ยมันเป็น movement ของฝั่งขึ้นที่มันคุมตลาดอยู่เนาะ เป็นบล็อกสำคัญนะในการที่ถ้าขาขึ้นเนี่ยไม่ควรหลุดแท่งนี้เนาะ แท่งนี้แท่งใหญ่ถูกปะเอาชนะ เออมาได้หลายแท่งเลยเนาะ เอาชนะ high มาได้หลายแท่งเลย แล้วก็มี fair value gap ด้วย ดังนั้นเนี่ยแท่งเนี้ยแท่งสำคัญ แปลว่า low ชุดนี้นะ สามสามสองสอง เนี่ยคือคือแนวสำคัญนะครับ ไม่ควรหลุด ประเด็นก็คือเมื่อวานปิดแดงจริง แต่ก็ไม่ยอมหลุดแท่งนี้นะครับ มีโอกาสที่มันจะเป็นการ กลับไปเป็น sideway ในกรอบนี้เนาะ กรอบนี้นะครับ มีโอกาสนะ คลิกไม่โดน เนี่ยตรงเนี้ย อย่างน้อยก็น่าจะ test สักครึ่งหนึ่งก่อนผมว่าเป็นโอกาสเป็นแถวนี้ได้ได้อยู่เนาะ ภาพใหญ่เป็นแบบนี้แปลว่าอะไรเขาเข้าสู่สภาวะการ sideway ที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ใน time frame day บอกเราได้ประมาณนี้ ก็ไปดูใน time frame เล็กต่อ ใน time frame เล็กที่เรามองไว้นะครับ เราก็บอกว่า ในหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปดูแผนเมื่อวานนิดนึงเนาะ แผนเมื่อวาน outlook สิบห้า เราบอกว่าเนี่ย ผมมองว่ามันเป็น sideway ตรงนั้นเนี่ยถ้า sell sell ด้านบน buy buy ด้านล่าง แต่ปรากฏว่า เอ่อแนวที่ให้ไว้ก็มีเด้งนะครับ ตอนที่เป็นข่าวก็เด้งเร็วเลย เออ rebound เร็วเลยเนี่ยสี่เออสี่เก้าก็ rebound เนาะ rebound สิบเหรียญเลยเนาะแล้วก็กวาดลงด้วยเพราะว่ามีข่าวนะครับ สุดท้ายภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ย ตลาดกลับมาอยู่ที่เดิมเนาะก็ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เลือกทางอะไรมากมาย จนสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยพอตลาด settle ได้ settle อะไร settle แล้วว่า เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจะทำยังไง เพราะโดยปกติถ้าเราไม่มีสภาวะเงินเฟ้อเนาะ ซี พี ไอ สูงขึ้นเนี่ย มันสะท้อนเศรษฐกิจดีเนาะมันกดดันทองคำ เอ๊ะ ถูกไหม เอออ่าถูกไหมถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเงินเฟ้อนะเออมันสะท้อนเศรษฐกิจฟู่ฟ้าเนาะกล้าจับจ่ายใช้สอยราคาสูงขึ้น แต่ว่าพอเรามีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเนี่ย ซี พี ไอ สูงขึ้นมันสะท้อนว่าเงินมันเฟ้อนะ ถ้าเงินมันเฟ้อขึ้นมาเนี่ยโดยปกติเขาจะเอาเงินมา hedge อยู่ในทองคำถูกไหมเพราะป้องกันเงินเฟ้อเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อตัวหนึ่ง อันนั้นก็กลับกันแล้วเนาะจากการที่ถ้ามองว่าเงินเอ่อดีก็จะกดดันทอง แต่ถ้าเป็นเงินเฟ้อเนี่ยมันควรจะสนับสนุนทอง มันเกิดการตีกันนะครับ ถ้าสุดท้ายเนี่ยตลาด settle ว่า น่าจะต้องลง เพราะผมมองว่าเขาอาจจะมองข้ามช็อตไปถึงเรื่องว่าเฟดเองอาจจะต้องคงดอกเบี้ยสูงขึ้น อาจจะไม่ไม่สูงขึ้นก็คงสูงสูงไว้นะตอนนี้ตอนนี้คือ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า เนาะก็ตีความว่าเลือกลงเนาะแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเลขเฟดเนี่ยเออตัว ซี เอ็ม อี Group ที่เขาคาดการณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าเดือนนี้ ก็คาดการณ์ว่ายังไม่ลดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลในตลาดมันเลยไม่เยอะนะ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสเป็น sideway นั่นแหละ ทั้ง Fundamental ทั้งข่าวด้วย เออ ทั้ง Technical ด้วย ตัวนี้ก็ลงมาที่แนวรับนะครับ เราให้แนวรับตรงนี้ไว้ สามสามหนึ่งแปด สามสามหนึ่งเก้า เนี่ย ก็แตะแล้วก็มีการ rebound นะครับ ตอนนี้มันคือยังไม่พ้น ยังไม่พ้นน้ำนะ เพราะ rebound มันได้แค่ครึ่งเดียว ถูกไหมสามสามสี่สาม ได้แค่ครึ่งเดียวเนาะ แล้วก็ต้องลุ้น ถ้าเกิดว่าใครมอง buy ผมว่ายังใช้โซนเหล่านี้ได้อยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาโซน ที่น่าจะเป็นโซน list ที่มัน สดใหม่กว่าเมื่อวานนะครับ มาดูในแท่ง ชั่วโมงนะครับ ภาพมันคืออย่างนี้ เรามองว่าตรงนี้โมเมนตัมชุดขาขึ้นยังเยอะอยู่เนาะ ชุดนี้ โมเมนต์เป็นฝั่งขึ้นถูกไหมทำให้เกิดการ change of character ได้ แล้วก็ตรงนี้มองว่าเป็นการย่อของสวิงชุดนี้ก็ได้นะครับ เราลองตี Fibo ของชุดนี้ที่เป็น major swing ขึ้นมา บอกว่า retracement ตอนนี้มัน retest ประมาณโซนสำคัญเนาะ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น golden zone ซึ่งเมื่อวานเราให้โซนนี้ไว้เพราะเหตุผลนี้แหละ ว่าตรงนี้มันเป็นโซนโซนสำคัญเนาะ มักจะกลับมา retest ตรงนี้ก็ต้องลุ้นละว่าเป็นยังไง ทีนี้ในหนึ่งชั่วโมงมันเป็นยังไง มันยังทำ lower low อยู่เนาะ CHoCH แล้วก็ BOS ติดกันหมายความว่าเขา confirm ว่าชุดก่อนหน้าที่ขึ้นเนี่ยจบแล้ว ตรงนี้เนี่ยเอายังไงต่อ ถ้าเป็นการพักตัวมันก็จะต้องเป็น pattern ใช่ไหม pattern การพักตัวก็อาจจะต้องตีชุดนี้นะครับ อ่า ชุดนี้ เป็น trend line ที่มันกดอยู่เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ตี speed line สักชุดหนึ่ง ซึ่งมันเบรกไปแล้วเนาะ speed line ก็ตีตี trend line ใหม่อีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะเป็น mark high ใช่ไหมเราก็ตีไว้นะครับ เป็นชุดนี้ที่มันกดอยู่ แต่ว่ามันเพิ่งสองมันเพิ่งสองหัวเนาะ เพิ่งสอง high ก็ยังไม่ใช่ trend line ที่แข็งแกร่งอะไร เนาะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพ correction เนี่ยมันมีไอเดียว่ามันน่าจะจบได้เนาะตรงนี้มันอาจจะมองว่าเป็นเอ่อ elongate flat นะครับ ตรงนี้เนาะ A B boy ลง C ปุ๊บจบแล้ว แล้วก็มีโอกาสขึ้นทีเนี้ยถ้าเราจะเทรดมุมมองฝั่ง buy เนี่ยก็ตรงนี้มันขึ้นมาทิ้ง order block ไปชุดหนึ่งนะครับ ชุดของฝั่งขึ้น ตรงนี้อ่าเป็น order block ของ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวซื้อ ถ้าหลุดมาล่ะ ถ้าหลุดมาก็อาจจะต้องหาว่าถ้าหลุดไปตรงนี้มีเป้าลงตรงไหนอีกบ้างนะครับเผื่อไว้เนาะก็จะมี สามพันสามร้อยห้า เนาะผมมองว่า low นี้ สามสามหนึ่งศูนย์ เนาะน่าสนใจนะครับ ให้แนวถัดไปไว้ละกัน ตรงนี้ order block ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ test กรอบบนหรือกลางกรอบหรือข้างล่างกรอบ ลองมองเป็นโซนแล้วกันนะครับ ว่ามีการกลับตัวแถวนี้ก็น่าสนใจ buy ส่วนรับถัดมาผมว่า สามสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยน่าสนใจอึ๊บอ่ะสามสามหนึ่งศูนย์ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสามศูนย์ห้า เนาะเออตรงนี้น่าสนใจนะครับ ก็เป็นเป้า extension ของ swing ที่มัน retrace ส่วนใครอยากจะ sell มันก็จะมีไอเดียเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มทำเป็น swing เอ่อ high เอ่อ higher low เนาะทำ lower low ทำ higher low ด้วย ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ถ้าเป็นแนวต้านตาม trend line ก็จะมีชุดนี้เนาะ trend line ที่กดหัวอยู่ เพราะฉะนั้นลองหาดูมันจะมี order block ที่ทิ้งไว้เมื่อวานเหมือนกันนะครับ ฝั่ง sell ฝั่งที่เลือกทางลงมาเนาะเมื่อวาน ตรงนี้มันก็จะเป็น supply หรือใช้เป็น order block ดีมันคือ drop break drop เนาะจริงๆเป็น supply นะครับ ของ หนึ่ง ชั่วโมงเช่นกันก็จะเป็นชุดสำหรับไอเดียมอง short นะครับ ตรงนี้มี สอง เหตุผลละที่แน่ๆ จาก trend line แล้วก็ supply เนาะถัดไปก็ supply supply ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะว่ามันคือ high เดิมเอต้องให้ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ หกสิบห้า ทีนี้ลองดูความผันผวนนิดนึง วันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเนาะถ้านับจากตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไปสัก สี่สิบ นะ เมื่อวานเรามองไว้สัก สี่สิบ ใช่ไหม Open Open Day ที่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้ โอ้วิ่งได้ถึงข้างบนเลยเนาะ ส่วนข้างล่างก็วิ่งได้อีกเยอะเหมือนกันตึ๊ดโอ้ได้ถึง low นี้เลยเนาะ แต่ว่าคิดว่าวันนี้ไม่มีข่าวอะไร หลังจากข่าว ซี พี ไอ แล้วไม่น่าจะลงลึกขนาดนั้นถ้าเกิดว่าตาม volatility นะ ลงได้ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ เลยนะวันนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังว่ามันวิ่งเยอะขนาดนี้ เราก็ให้ประมาณนี้เนาะแนวรับต้านสำคัญวันนี้ โซนบนก็ short ได้ โซนล่างก็ก็ buy ได้นะครับ ก็องค์ประกอบเนาะ Premium Discount Zone จาก swing High Low สำคัญ ประมาณนี้ ตรงนี้คืออยู่กลางๆเนาะ กลางๆก็ไม่ค่อยเหมาะเข้าออเดอร์เท่าไหร่ นี้ถ้าใครอยากจะเล่นสั้นไปกว่านั้นก็อาจจะต้องไป zoom in ดูใน time frame เล็กๆนะครับ ทีนี้มาดูแว็บหนึ่งแล้วกัน เล็กๆเนี่ยสิบห้ายังคงเป็นขาลงโครงสร้างเดียวกับชั่วโมงเนาะ ใน ห้า นาทีมันเริ่ม มันเริ่มมีการกลับเป็นฝั่งขึ้นแล้วเนาะ มี CHoCH แล้วก็ทำ BOS เนาะ แล้วก็เริ่มมาลังเลแถวๆโซนกลางๆนะครับ ตรงเนี้ยโซนกลางๆก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retrace ที่มัน rebound ขึ้นมาเนาะ เกิดการ change of character เป็นฝั่งลงแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับ ตรงนี้มันอยู่กลางๆจริงๆ นี่คือ ห้า นาทีเนาะ ดังนั้นโครงใหญ่อะผมยังมองภาพชั่วโมงนะว่าลงมาข้างล่างก็มีโอกาส buy ได้ รอเกิดแท่งกลับตัวใน time frame สัก สิบห้า นาทีในโซน order block ก็ buy ได้เนาะ กลับตัวในโซน สิบห้า นาทีของ supply ก็ sell ได้เหมือนกัน ลองดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ